อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้นะมากินข้าวอยู่เถียงนาละสาว เพิ่นกำลังกิน คือไปกินนำเพิ่นไป สบายดีเด้อ สุผู้สุคนทั้งลาวทั้งไทย เอาปิ้งปลามาให้ กินอยู่ไฮ่อยู่นานำสาวพี่น้อง ปลาแดก โอ้ โทษ บ่ต้องเห็นอันนั้นดอก ทำนี่แหละนะพี่น้อง มัน ปลาแดกหมก หมกปลาแดก อ้าว โทษ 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 หมกปลาแดกปลาใหญ่ มากินอยู่นาน้ำเพิ่นมื้อนี้นะ มาเด้อ
ถึงแซ่บ
ไปตีปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง เปิดหัวควัน จ้ำแฮงจังนัวปลาแดก คันจ้ำบ่แฮงบ่นัวนะพี่น้อง
คือผัก
ปลาค่อน้อยแซ่บได้พี่น้อง
โอ้ย
เอาเสื้อแม่มานุ่งได้นี่นะ
ฝนตกเสื้อเปียก
ซัก บ่ได้ซักเสื้อ เอาเสื้อคุณแม่มาใส่ ยัง
ป้องกัน โทรศัพท์
บรรยากาศดีเนาะ เดี๋ยวคือเขาจะมาแล้วบ่ซะเว้ย
ยังมันหักกะกลม หักกะกลม หักกะสิเริ่มได้แหละ
มันก็งามเนาะ
งาม ไคแน่ได้ปีนี้ คือว่าไคกว่าปีกายนี่ได้งาม
มันเขาอันอีในเฮือนนั่นน้ำจากท่วมตะกะบาบ
เออ ในบุงโดนนั่นน้ำท่วมเลย
แต่ว่าหูแต่เนี่ยนั่นในท่าเฮือนนี่น้ำไหลเข้าในน้ำโขงนะที่ท่วมแล้วน้ำจากท่วมหน้าพี่น้อง
เออ
ท่วมมันแล้ว
เออขึ้นมาฮอดฝั่งแดงและวังกาดและ
ฮอดได้มันนั่นจุที่ไหลมันไหลเข้าอันเขาเงาข้อได้น้ำนะ
ป้าที่ฮอดเงาข้อเลย
เออ
วังตาดบ่ทันฮอด
กายแล้ว
ห่วยแม่นมันสิท่วมบ้านบ่ซั่นนะ
เขาว่าให้ระวังอยู่เด้อันพวกอันยังสวรรค์เวียงจันทน์อันสวรรค์ปากซี
น้ำท่วมบ้านปลาสิเหล่ากินดาวนะ
น้ำลายขี่ปลาโคนี่แซ่บเนาะ
แซ่บแหละนัวได้เฮ้ย
อืม
ขมๆนัวๆหวานๆกินโลด
แต่เขาไปอยู่อันร้านนั้นไม่ไปอยู่ในโรงเรียนไปเป็นเอื้อเลี้ยงไปเป็นอันแม่ครัวนะเขาเจ้าอันเฒ่าแก่ไปซื้อปลาโขมา
โรงเรียนไสเฮ้ย
อยู่กรุงเทพฯพอแล้ว
เออ
ใส่ปลาคอใหญ่ๆมันคือว่าสำเคนนี่แหละ
ปลาขอใหญ่
เขาเลยมามุกเขาไปมดเขาขัวใส่หัวซีไข่ใส่ใบมะกรูดใส่ใบอันยังใส่เครื่องเขาแหละแซ่บแซ่บกินนะ
ป้าติเลียมือบ่เฮ้ย
เดี๋ยวมือนั้นมันเสวย
เออแซ่บไดแซ่บอีหลี
แซ่บ หักเข้าว่าหนาวมันบอกกินไข่ปลาโคนะ
จักแล้วคันกินเดือนหามันก็บ่หนาวแล้วย่านตกกินเดือน2เดือน3ให้มันจังหนาว
บ่กินได้บัดนี้ปัญญามหนาวหนาวกว่าหมู่ใด
อืมว่าบ่ดังไฟพิงเฮ้ยบ่เป็นหยัง
ปลาโคสบายใหญ่จะกระโดดไทยนั้นทำแขนนี่หมู่ในเพิ่นอ้อชูกิน
ย่านปลาคอเลี้ยง
ปลาอันนั้นนะใช่ไว้ปลายังปลาค่ายปลายัง
ปลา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 อหย่างน้อปลา
ปลาคือปลาโคนะ
เออปลาอหย่างปลาปลาปลาอหย่างคือปลาโคนะจ๊ะปลาอหย่างคือปลาโคนะปลา
เออปลาโดส้มปลาโดปลาโดแล้ว
โดปลาโด อืม
ใหญ่อหลี
ตัวใหญ่ดิ
อืม เพิ่นจังมาอ้อ เฮาผักบ่ได้หมกคืออยู่พี้เนาะ มีแต่อ้อเอาหั้นนะ คั่ว <coughs> พาประจูบขึ้นฮอด
อยากกินไข่มันได้น้อย
นาที่ก็มีคนขึ้นฮอดอยู่บ่พี่น้อง
มี
จะมากินนะว่า แซ่บก็แซ่บกระโดด แซ่บคักแซ่บแน่ อันกุ้งกับเอื้อจะไปกุ้งเอาในโรงเรียนนะ
เออ
เอาในโรงเรียนบ่เฮาอยู่นำ เขา ไอ้นั่นแหละ เขาไปใส่รอบเอานะ เป็นถ้วยนี่ผู้ได้กุ้งนะ
เออ ตัวใหญ่บ่
บ่ กุ้งขี้พลอย ผู้นี้ก้อย ทำนี่ ทำนี่แหละ อีสวยอยู่ มันอยู่บ่อนน้ำมันน้ำพุหั้นเด้
เออ
น้ำพุ มันก็จะเห็นน้ำไหลหั้นนะ พวกขับรถเขาไปเอามากิน
แซ่บ กินก้อยกุ้งก็แซ่บ
จำปาเด็กเขาแซ่บน้องอยู่เถียงไฮ่เฮาเถียงนา หัวปลากับพื้นท้องมันบ่ หัวปลากับพื้นท้องมันจ้ำ
บรรยากาศก็ดีได้เย็น เย็นดี ฝนตกลิ้น
ทอดแต่บ่มีน้ำไม้ต้ม
มีนะ เคยนึกว่าต้มแต่มื้อบุดแล้วแหละ แต่มื้อนั่นแหละปลาในหม้อ
มันออกมันๆ เค็มๆ หัวปลาแดก แล้วพริกแกงเห็ดปวกคือมื้อนั้นเลยเนาะ
แซ่บบ่เฮ้ย
เอาแต่ว่าจะมีวันโตมาจังนะ
เห็ดละโงกก็ เห็ดละโงกเขาก็ได้อยู่ได้ ตัวบ่ขึ้นมาหาแน่นะ
ไปอยู่มื้อซืน มื้อวานนี่ มื้อซืนได้อยู่จูมหนึ่ง
แถวโนนนา แถวดงหั่นเด้
ได้อยู่จูมหนึ่ง กับพริกไทยสองสามดอก บ่เห็นนะพี่น้อง
ยังขึ้น มันต่ำบ่
พอแล้ว อิ่มจ้ะ
กระตามีเพิ่นเอาไปห่อ
จำ ถ้าจงจำมันแห้งจังแซ่บ
จำแห้งมันจังติด จำคอ
ไปแล้วพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย